เทคนิคนี้นะครับ ผมรับประกันนะครับว่าถ้าเรานำไปฝึกเนี่ยเราจะเร็วขึ้นอีกหนึ่งจังหวะได้อย่างแน่นอนนะครับผมใครที่เป็นกองกลางเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Viewfibfub กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการปล่อยบอลไหลนะครับผมเป็นเทคนิคสำหรับคนที่เล่นกองกลางนะครับผมเทคนิคจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Viewfibfub channel ของผมด้วยนะครับ ซึ่งรูปแบบการฝึกนะครับ เราจะฝึกในตำแหน่งบริเวณกลางสนามนะครับผมซึ่งถ้าสมมุติว่าใครที่มีพื้นที่จำกัดเนี่ยก็สามารถฝึกในพื้นที่ว่างธรรมดาก็ได้นะครับ โดยเราจะใช้บริเวณการฝึกเนี่ยกลางสนามนะครับ ให้เพื่อนยืนอยู่ก่อนจะถึงกลางสนามนะครับ แล้วส่งบอลมาให้เรานะครับผมและ เราจะจำลองคู่ต่อสู้นะครับว่าอยู่ห่างจากจุดที่เราจะรับบอลจำนวน สิบเก้า นะครับผม รูปแบบการฝึกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราตั้ง mark ว่าเป็นคู่ต่อสู้ไว้นะครับ ห่างจากตัวเราประมาณ สิบเก้า นะครับ แล้วจากนั้นนะครับ เราให้เพื่อนนะครับส่งบอลมาให้เรานะครับผม น้ำหนักการส่งบอลที่เพื่อนนั้นจะส่งบอลมาให้เราเนี่ย เราจะให้เขาส่งมาแรงหน่อยนะครับผม เพราะว่า เทคนิคเนี่ยปกติเนี่ยเมื่อคนส่งมาแล้วเราอยู่กลางสนามเนี่ยเพื่อนส่งบอลมาให้เราเนี่ย เราก็จะทำการจับบอลนะครับ แล้วก็พลิกไปนะครับผม ซึ่งรูปแบบนี้เนี่ยเป็นรูปแบบปกตินะครับ บอลส่งมานะครับ จับบอลปุ๊บแล้วก็พลิกไปนะครับ แต่เทคนิคที่ผมจะสอนนะครับ เป็นเทคนิคที่เคยมี อาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยบอกผมมานะครับ ว่าสำหรับคนที่เล่นกองกลางเนี่ยถ้าสมมุติว่าบอลไหลมาเนี่ยแล้วเราเนี่ยสามารถหันไปมองก่อนได้เนี่ยแล้วเราปล่อยบอลไหลเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสในการที่เราจะเล่นได้มากขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ต้องเสียเวลากับการจับบอลนะครับผมรูปแบบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บอลมาปุ๊บปล่อยไหลนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะสามารถเล่นต่อได้เลยนะครับผม ปล่อยไหลนะครับผมแล้วจากนั้นนะครับ เราก็จะสามารถ เล่นต่อได้เลยนะครับผมประโยชน์ของการฝึกปล่อยบอลให้ไหลแล้ววิ่งตามบอลนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือเมื่อลูกฟุตบอลมาเนี่ย แล้วเรารู้ว่าเราจะปล่อยบอลไหลเนี่ยแน่นอนครับ มันเป็นธรรมชาติเลยนะครับ เราจะต้องมองไปข้างหลังก่อนนะครับ แล้วถึงเราจะปล่อยไหลได้นะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามีคู่ต่อสู้อยู่ข้างหลังเนี่ยเราปล่อยไหลโดยที่เราไม่มองข้างหลังก่อนเนี่ย เราจะไปชนกับคู่ต่อสู้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์ของการฝึกในรูปแบบนี้เนี่ยคือเราจะต้องมองคู่ต่อสู้ก่อนนะครับ มองพื้นที่ก่อนนะครับ ผมจะเป็นการฝึกให้เราเนี่ยมองคู่ต่อสู้ก่อนนะครับผม และมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ก้มหน้านะครับ เพราะว่าจังหวะ โดยปกติแล้วเนี่ยบอลมาปุ๊บเนี่ยเราจับบอลเนี่ยเราก็ก้มหน้าแล้วนะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่ได้จับบอลเนี่ยเราปล่อยไหลเนี่ยแน่นอนครับเราต้องมอง เราต้องมองพื้นที่ก่อนนะครับผมเราเนี่ยมาฝึกในตำแหน่งกลางสนามเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้เกิดความเคยชินกับการเล่นฟุตบอล กลางสนามสำหรับกองกลางนะครับ เราสามารถใช้ประโยชน์จากเทคนิคนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับผมให้เพื่อนส่งมาให้กลางสนามนะครับ เรายืนอยู่กลางสนามนะครับ ส่งมาปุ๊บ เรามองปล่อยไหลได้เลยนะครับผม เทคนิคนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลากับการจับบอลนะครับเพราะถ้าเรามองกันแล้วเนี่ยไม่มีคนเนี่ยเราปล่อยบอลไหลแล้ววิ่งตามบอลได้เลยเนี่ยเราจะสามารถเพิ่มความเร็วในการเล่นของเราได้อย่างแน่นอนนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับ เห็นไหมครับว่ามันเป็นจังหวะที่ถ้าสมมุติว่าเราเสียเวลากับการจับบอลเนี่ยแน่นอนจังหวะของเราเนี่ยมันก็จะช้าลงไปนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยมองแล้วไม่มีคนอยู่ข้างหลังเราเนี่ยเราปล่อยบอลแล้วไปเล่นต่อในจังหวะต่อไปได้เลยเนี่ยแน่นอนครับเราจะไม่เสียเวลาการจับบอลนะครับบอลจังหวะของบอลเราเนี่ยจะไหลลื่นไปได้เร็วเลยนะครับผมซึ่งจุดสำคัญของการฝึกแบบนี้เนี่ยคือเมื่อเราเห็นเพื่อนส่งบอลมาให้เราเนี่ยเราจะต้องดูก่อนแล้วนะครับว่าเราเนี่ยจะสามารถปล่อยบอลได้ไหมซึ่งถ้าเราคิดว่าเราจะปล่อยบอลให้บอลมันไหลเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องมองไปก่อนนะครับพอเรามองปุ๊บบอลไหลปุ๊บ มันจะไม่เสียจังหวะในการจับบอลเลยนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับเทคนิคนี้นะครับผมรับประกันนะครับว่าถ้าเรานำไปฝึกเนี่ยเราจะเร็วขึ้นอีกหนึ่งจังหวะได้อย่างแน่นอนนะครับผมใครที่เป็นกองกลางเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับแล้ววันนี้ผม Viewfibfub ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ